คนเล่นปลากลัวไม่เก่งเฮ้ย เมื่อกี้วิ กูมีแซนแล้วเหรอ รอไม่กี่วิก็สมองหลุดจากต่างโลกไปอีกแล้ว เฮีย สมองกูไป อินเดอร์เทล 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 ฮะ ฮะ what เยอะ เออเออ เออแซนแซนทำแมว โอ้โหนี่มันเป็นอะไรวะกระดูกเรือ กระดูกเรือหันเอเลี่ยนอะไรกันแน่เนี่ย อะไรนี่ อะไรนี่ ซีน มึงทำอะไร มึงทำอะไร มึงทำอะไรกู ว้าว ผมกดไลค์แค่นี้ มันไปดู
ฟังเพลงนี้ป่ะ กูก็นั่งจัด
เอาล่ะกากโอ
มึงมาหมุนกูดิดูสิว่ากูจะได้ด่านไหนแล้ว
อืม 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 อะไรนี่ อะไร กดหาอะไรไม่ได้กูออกแม่งเลย ไอ้เหี้ย โดนขัง โอเคออกได้แล้ว ชีวิตเป็นครั้งเดียว กูเห็นปากกลัวอยู่ต่างโลก
แลแลมึงเล่นโหมดอะไรอ่ะเล่นโหมดกระโดดตบเหรอ
มึงจะอ่านวิ ปล่อยหน้ามึงนะเดี๋ยวถ้ามึงมา เอาล่ะ เอา แล้วกูวางมาที่นี่ได้ไงแล้วกูตาย
เอา เข้าไปหมด
อืมอืม เอาล่ะ น่าเหี้ยอะไรกันแน่ ดูมาจากต่างโลกเหรอมึง วาย อยู่ดีๆกูก็สะดุดล้ม ฮัลโหล ตอนนี้ เอนเดอร์เทล โคตรกาก มึงคิดว่ามึงเทพเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงคิดว่ามึงเทพเหรอ เทพ เทพ อยู่ดีๆสมองก็หลุดออกจากต่างโลกแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบายสมองหลุดจากต่างโลกแล้ว